นิ้วใครน่าน่ารักจังเลย
ข่าวต่อไปคู่จิ้นเหรอ
ใช่เป็นข่าวคู่จิ้นเดี๋ยวนี้
เขาเลิกจิ้นไปนานแล้วเธอมัน อย่าใฝ่สูง
อ้าวแล้วเขาจิ้นกับใครเดี๋ยวนี้
เขาจิ้นกับแท็กไปแล้วไงฮะ
เขาหมายถึงข่าว
อ๋อข่าวเหรอข่าว บอยกับมากกี้
บอยกับมากกี้เขาเป็นแบบคู่จิ้นเพราะว่า
จำได้ไหมไองาน fan meeting มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งที่แบบว่าบอยสอนให้น้องวันหมวยเนี่ยเรียกพี่มากกี้ว่าพี่สะใภ้
นี่ไงบอย
นะฮะก็เอาใจแฟนคลับกันไปล่ะแต่ที่เราอยากจะรู้ก็เพราะว่าคนที่ฟังอย่างสาวมากกี้เนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงบ้าง
เฮ้ยเป็นแบบพี่สะใภ้
เจอตัว ก็ต้องไปถามกันนิดนึงนะครับรวมไปถึงงานคอนเสิร์ตลิปตาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเพราะว่ามีคุณบอยเองขึ้นคอนเสิร์ตด้วย
เป็นแขกรับเชิญไง
ถูกต้องแต่ก็เห็นมากกี้ไปดูคอนเสิร์ตด้วยไอ้ยะไปตามให้กำลังใจหรือเปล่าสุดท้ายอัปเดตเรื่องที่มีหนุ่มฝรั่งเนี่ยมาจีบได้ข่าวว่าบอยเนี่ยเขามีถามถึงด้วยบอยหึงเลย
ถึงหรือเปล่าบอยนี่มากกี้ดูแบบเข้ากันดีกับวันใหม่มากอ่ะ
เอาก็ทำไมเข้ากันดีก็น้องก็ทุกคนก็รักน้องวันใหม่ไง
สนิทกันสนิทกัน
เนี่ยเราก็ชอบเต้าข่าวอ่ะ
เต้าอะไรก็อ่านตามข่าวไงเขาจิ้นน่ะเขาจิ้นกันไง
ไม่มีเลยนะเมื่อวานนี้พี่บอยยังบอกอยู่เลยว่าได้ข่าวแบบมีฝรั่งมาจีบหนูว่าหืมใครไม่มีค่ะ ไม่มีเลย ก็เขาคงบอกว่าทำไมแบบแกไม่อัปเดตฉันอะไรอย่างเงี้ย หนู ไม่งอนไม่งอนนะคะ ไม่ค่ะเขาอาจจะมีซุปของเขาแต่ว่าพวกพี่ไม่รู้หรือเปล่า ไม่มีค่ะ ไม่มีเลย ในรอบปีนี้คนเดียวที่เป็นคนต่างชาติที่ไปกินข้าวด้วยคือคุณลุงคนเดียวเลย
เชียร์พี่บอยในคอนเสิร์ตลิปตาเป็นไงครับ
สนุกดีค่ะเขาเก่งนะ ไม่คิดว่าแบบว่าจะร้องแบบเพลงสดได้ขนาดนี้
อันนี้เขาชวนไปหรือว่าเราไปเองอะไรยังไง
ชวนไปค่ะ ชวนไป ไม่ตามเฝ้า ไปดูแป๊บนึงก็กลับวันรุ่งขึ้นต้องทำงานเช้าค่ะ ก็ได้ดูคอนเสิร์ตแค่ครึ่งเดียว
บอยได้กำลังใจดีจัดเต็มเลย
เขาได้กำลังใจดีจากทางบ้านแล้วค่ะ
เป็นไงครับน้องเรียกพี่สะใภ้เหรอครับพี่
ไม่ได้เรียกค่ะ อันนั้นพี่บอยเขาแกล้งมากกว่าใช่ค่ะ แต่ว่าชีวิตจริงอันนั้นคือชีวิตไม่จริง <laughs> ชีวิตจริงเรียกว่าพี่กี้ค่ะ เขาคงไม่ทราบอะค่ะให้เรียกอะไรเขาก็เรียกคือจะพูดจะบอกให้เขาพูดอะไรเขาจะพูดตามมากกว่าใช่ค่ะ
วันใหม่เป็นกามเทพ
โอ้โหไม่หรอกค่ะ ก็ เป็นพี่น้องกันมากกว่า
นะ นักข่าวก็ยังจะไปถามอีก
เขาจะถามจนกว่าคู่นี้จะเป็นแฟนกันนั่นแหละ
ถูกต้องนะฮะ อะไร
คิดอะไรอ่ะบ้า มันก็นั่นเขาคู่จิ้นเพื่อนกัน
เดี๋ยวตื่นขึ้นมาทำรายการ
ที่ดูแล้วก็อิน
ช่วยดูตำแหน่งเราด้วยอยู่ตรงจุดไหน
เราอยู่ตรงจุดไหน
ขี้เกียจก้มลงไปขุดออกมาจากใต้ตม
นี่ บอยก็ยังลดตัวมาคุยกับเราเลยนะบอยปกรณ์อะ
แต่ผมไม่ลดแค่งาน อย่ามานอกรอบไม่เอาเสียเวลา เข้าข่าวต่อไป
ข่าวต่อไปนะคะเรื่องของบอยแต่ง
รู้ตัวเองด้วยหอม ตำแหน่งของเราอยู่ตรงไหนให้รู้ซะด้วย
บอยพิษณุแต่งปีหน้า
ว้ายไม่ใช่ เฮ้ย ไปกันใหญ่ไม่ยังเอาข่าวดิวสิ
แต่งว่าแต่งเมื่อไหร่ ยัง
เอาข่าวดิว เราเนี่ย
เขินทำไมอ่ะ
ไม่ได้เขิน
โกรธทำไมโกรธทำไม
ไม่ได้โกรธ